ฮคลิกที่นี่เพื่อกด s u b ส c คร b ด้วยครับสวัสดีรถจักรไอ้น้ำสวัสดีรถจักรไฟฟ้าฉันไปก่อนนะบายว้าวเธอเร็วมาก่ <c oughs> งยฉันไปก่อนนะบายฉันจะไล่ตามให้ทันรถไปความเร็วสูง

เออล้อของฉันทํางานได้ไม่ดีฉันขอโทษฉันแค่อยากจะวิ่งให้เร็วกว่านายก็เลยไม่เป็นไรออไปที่ศูนย์ซ่อมรถไฟกันเถอะใช่และขอให้กิกกี้กับมิวมิวช่วยใช่ชักกานชักกัิชิชิกกานิกก มาซ่้ารถไปกันชุ่ชุชุ่รถไสเข้ามาแหลวตา,าเจ็บตาเจ็บตึกๆึกอย่างทุเบลไปมดช่างต้มเครื่องตัวหน่อยช่างต้มเครื่องตัวหน่อยช่วยทีช่วยทีช่วยผมที เข้ามาแล้วอยงไปอินมาเธอยืนให้ตรงตรงไม่ได้ช่างซ้ำเป็นตัวหนาช่างซ้ำเป็นตัวหนาช่วยทีช่วยทีช่วยฉันทีเป็นมนุษักคือไม่ให้เธอปรัไใลองขยับร่างกายดูฉันยืนให้ตรงตรงได้แล้วคราวหน้าอย่าวิ่งเร็วนักละ ทไทยวิกานเดินรถไปเข้ามาแล้วน้องมันรอดมูมุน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 ฉันวิ่งไม่ได้ช้นต้องขึ้นตัวหน่อยช้ำต้องขึนตัวหน่อยช่วยทีช่วยทีช่วยฉันที ขอ,ขอบคุณ,คณกิ๊กๆและมิวมิวด้วยความยินดีอย่าวิ่งเดียวกันไปอีกนะได้เลย <c oughs> <c oughs>